ถ้าเขาไม่มีน้ำยาล้างจานเนี่ยเขาใช้อะไรในการทำความสะอาด ถ้าน้องติดตามพวกช่องแม่บ้านญี่ปุ่นแม่บ้านเกาหลีนะฮะน้องจะรู้ว่าเขามีอย่างอื่นนะครับมาแทนได้ สวัสดีครับน้องๆครับพบกับพี่เคนออนดีมานด์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมและนี่คือรายการรู้รอบหลอดนะครับผมนะฮะซีซั่น2ของเรานี้นะครับยังอยู่กับพี่เคนและพี่หมูเช่นเคยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมพี่หมูก็ตายไปแล้วนะฮะ <laughs> ก็ยังอยู่กับพี่นะครับผมนะวันนี้นะครับผมนะก็จะมาคุยเกี่ยวกับสาระของเคมีทั้งสนุกและก็ได้ความรู้นะครับผมนะแต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับผมก็ฝากน้องนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง ondemandacademy ของเราให้เราได้มีค่าโฆษณานะครับค่ากะปิน้ำปลาในการเดินหน้าชีวิตของเราต่อไปนะครับผมนะและใครนะครับผมที่จะเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยในปีนี้นะครับผมก็เรามี TCAS นะครับผมปกงดงามมากนะครับผมนะอันนี้นะครับผมเป็นปกพระพุทธเจ้าทั้ง 5 พระองค์นะครับผมนะนอกจากได้ความรู้แล้วก็เป็นสิริมงคลด้วยนะครับเรียนผ่านระบบ Anywhere นะครับผมได้นะครับจากที่ใดก็ได้นะครับผมแล้วก็ ดีมากเลยนะครับน้องฮะนะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะขายของเสร็จแล้วนะครับผมนะก็วันนี้มีคำถามอะไรทางเคมีมาคุยกันนะครับ โอเคครับผมนะฮะก็น้องแอบเห็นเบื้องหลังไปแล้วนะฮะเราก็มีทีมงานมาวางให้เรียบร้อยนะครับผมนะในสมัยก่อนนะครับผมนะเขาก็ไม่มีน้ำยาล้างจานถูกต้องไหมครับผมนะการขจัดคราบมันนะครับที่ติดอยู่บนภาชนะเนี่ยนะครับผมนะ เป็นปัญหาที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะครับผมตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยากรุงสุโขทัยย้อนลงไปเลยนะครับผมตั้งแต่สมัยพุทธกาลเนี่ยยังไงน้ำมันเป็นปัญหาที่มีมานานแล้วนะครับผมนะอยากจะฝากกันคิดเล่นๆนะครับว่าน้องๆทราบไหมครับว่าตัวเนี้ยครับผมนะอดีตเนี่ยถ้าเขาไม่มีน้ำยาล้างจานเนี่ยเขาใช้อะไรในการทำความสะอาด วันนี้พี่ก็จะมีความรู้ดีๆมาฝากให้นะครับผมนะความรู้วันนี้นะครับผมถ้าน้องสนใจนะครับสามารถศึกษาเพิ่มเติมนะครับจากเคมีในบทเรื่องของเคมีอินทรีย์ได้นะครับจะมีสอนทั้งในส่วนของม.ต้น แล้วก็มีส่วนในม.ปลายเลยนะครับสอนดีมากๆเลยนะครับผมนะทั้งพี่เคนแล้วก็พี่หมูนะครับผมนะโอเคเข้าเรื่องดีกว่านะครับผมว่าในอดีตเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับผมนะในอดีตเนี่ยนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับผมเขาจะใช้น้ำขี้เถ้าครับผมนะน้ำขี้เถ้านะฮะน้ำขี้เถ้าเนี่ยนะครับผมนะเวลานะครับที่ไปผสมนะครับนะกับพวกน้ำมันนะครับที่ติดอยู่ตามภาชนะเนี่ยนะครับผมนะมันจะสามารถที่จะ ล้างพวกไขมันออกไปได้ ทีนี้นะครับผมนะปัจจุบันนี้เนี่ยโอกาสที่น้องจะไปหาน้ำขี้เถ้าเนี่ยมันก็ยากลำบากเหลือเกินถูกต้องไหมครับเพราะขี้เถ้าส่วนเนี่ยมันจะอยู่กับพวกเตาถ่านถูกไหมปัจจุบันนี้เขาก็มีการ adapt นะครับ adapt adjust นิดนึงนะครับว่าถ้าไม่มีน้ำขี้เถ้าแล้วแล้วก็ไม่อยากไปที่น้ำยาล้างจานเลยเนี่ยเขาจะทำยังไงนะครับผมนะอันนี้เนี่ยถ้าน้องติดตามพวกช่องแม่บ้านญี่ปุ่นแม่บ้านเกาหลีนะฮะน้องจะรู้ว่าเขามีอย่างอื่นนะครับมาแทนได้นะครับผมนะซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันในส่วนของเคมีกันนะครับเขาจะใช้ สิ่งที่แทนน้ำขี้เถ้านะครับคือผงฟูนะครับผมผงฟูแล้วก็ปูนขาวครับผมนะฮะมาดูสูตรเคมีกันสักนิดหนึ่งนะครับผมนะผงฟูเนี่ยมีสูตรเคมีเป็นโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะครับหรือหนังสือบางเล่มก็จะพูดว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตจะเรียกอะไรก็ได้นะครับเรียกวิเวียนเรียกนายแพทย์วีรวัฒน์เรียก อีพี่วิเวียนก็ได้นะ <laughs> ความหมายเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับผมนะก็คือโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับผงฟูเนี่ยนะครับผมนะเมื่อมาเจอกับปูนขาวนะครับปูนขาวจะมีสูตรเคมีว่าแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะครับผมนะซึ่ง2ตัวเนี่ยนะครับผมเวลาที่มันมาเจอกันนะครับผมนะมันจะสามารถมีคุณสมบัติคล้ายๆกับน้ำขี้เถ้าในอดีตกาลนั่นเองนะครับผมนะอ่ะมาดูสมการเคมีสักเล็กน้อยนะครับผมนะ สมการเคมีที่เป็นสมการแม่บทเลยนะครับผมนะก็คือนะครับผมนะ ไขมันนะครับที่อยู่ในภาชนะนะครับผมนะไขมันนะฮะ ไขมันนะที่อยู่ตามภาชนะนะครับผมนะเวลาที่มันเจอกับสารที่มีฤทธิ์เป็นเบสนะครับผมนะไขมัน นะครับเจอกับ สารที่มีฤทธิ์เป็นเบสนะครับผมนะผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาเนี่ยจะเป็นสบู่ครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายจริงๆแล้วนะครับผมก็คือเราต้องการได้สารที่เป็นเบสมาทำปฏิกิริยาที่ว่านี้เองนะครับซึ่งถ้าเกิดน้องได้คุ้นเคยในทางเคมีนั้นเราจะเรียกปฏิกิริยานี้ว่า saponification อีกครั้งนะครับ saponification ครับปฏิกิริยานี้ออกข้อสอบบ่อยมากเลยนะถ้ารู้ไว้ก็ดีมากๆเลยนะครับผมนะยิ่งถ้าเกิดเป็นเด็กจะสอบ TCAS เนี่ยต้องรู้ด้วยนะว่าสมการมันดุล1ต่อ3ถูกไหมฮะแต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้ก็ advance ไปหน่อยนะครับทีนี้ก็จะมีคนถามพี่ต่อว่าอ้าวแล้วผงฟูกับปูนขาวเนี่ยมันสร้างสารที่เป็นเบสได้อย่างไรนะครับผมนะมันก็สร้างผ่านปฏิกิริยาเคมีนั่นเองนะครับน้องๆฮะถ้าน้องดูสมการเคมีน้องจะอ๋อเลยนะครับอ่ะสมการเคมีขึ้นมาเลยนะครับผมนะโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตบวกกับแคลเซียมไฮดรอกไซด์หรือออกมาเลยนะฮะผลิตภัณฑ์ตัวสำคัญที่น้องจะเห็นและเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเบสที่จะมาใช้งานแทนน้ำขี้เถ้านั้นก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับผมนะโซเดียมไฮดรอกไซด์นี้นะครับผมนะเป็นสารที่มีฤทธิ์เป็นเบสแก่นะครับและเป็นสารที่ละลายน้ำเก่งมากจึงเหมาะอย่างยิ่งที่จะมาใช้ในการทำความสะอาดนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้น้องก็เห็นสมการทั้ง2อันแล้วนะครับว่า ผงฟู ปูนขาวสร้างเบสขึ้นมาอย่างไรและเบสมาเจอน้ำมันก็จะได้สบู่นะครับผมนะอันนี้ก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ยจะทำให้น้องรู้ว่าปู่ย่าตาทวดของเรานั้นนะฮะใช้ชีวิตกันมาอย่างไรนะครับผมนะก็รวมๆนะครับผมนะก็อยากให้น้องได้ประสบการณ์แล้วก็รู้จักปฏิกิริยา saponification ซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่ออกข้อสอบบ่อยมากๆเลยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนจากกันไปครับปฏิกิริยา saponification ประกอบไปด้วยไขมันบวกเบสได้สบู่นะครับผมนะก็ส่วนม.ต้นก็จะท่องประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าม.ปลายก็ต้องท่องร่างเต็มของมันนะครับผมนะติดขัดยังไงนะครับสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้และถ้าเกิดมีคำถามเคมีใดๆที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับให้พี่ตอบนะครับก็ ฝากที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับผมนะสุดท้ายนี้นะครับฝากช่อง ondemandacademy นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับผมนะและฝากช่องทางต่างๆทางโซเชียลมีเดียของพี่ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับโชคดีครับ